สวัสดีครับทุกคนพ่ออิน
แม่แอน
น้องเกดค่ะ
น้องกาย
แล้วก็เบบี้เกนอยู่ใน car seat นะคะฮัลโหลเบบี้เกนสวัสดีครับ
ไหนไหนเบบี้เกนด้วยอ่ะอ่ะทักทายหน่อย
ยิ้มหวาน
วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยววัดพระแก้วกัน
ใช่แล้วค่ะ
หลายๆคนนะ อยู่กรุงเทพนะ ก็ไม่เคยไปก็มีเนาะเกต
รู้จักคำว่าใกล้เกลือ
เกตเคยไหม
ไม่เคย
กินด่าง
นี่วัดพระแก้วนี่เป็นวัดที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ คนต่างประเทศนี่นะคะ
ใช่
เขาบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อมาเที่ยววัดพระแก้วของเรา
เรียกว่าใครมากรุงเทพนะคะ top attraction ที่จะต้องมาเที่ยวนั่นก็คือวัดพระแก้วเลย
เออ เออ มันก็คือหอไอเฟลแห่งกรุงเทพเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหลังโควิดด้วยทำให้
ค่ะ นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่มี
นักท่องเที่ยวมันน้อยนะคะ แล้วก็ประกอบกับจริงๆแล้ววันนี้คือคุณแม่ของแม่แอนอาม่านั่นเอง
อืม
อยากจะไปอยากจะไหว้พระ
อยากไปไหว้พระแก้วมรกต
ก็ไม่อยากจะออกไปต่างจังหวัดเนาะก็เลยอ่าเลือกกันว่าไปวัดพระแก้วกัน
ใช่แล้วเดี๋ยวหาอะไรกินกัน
นะ งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวในวัดพระแก้วกันนะฮะ ดูซิว่ามันสวยงามแค่ไหน ใครเคยไปไม่เคยไปเม้นบอกด้วยนะ รับชมกันครับ
นี่นะคะเราก็มาถึงหน้าบริเวณวัดพระแก้วแล้ว เราจะเดินเข้าประตูฝั่งตรงข้ามกระทรวงกลาโหมนะคะ ตอนนี้คือป๊าป๊าไปจอดรถนะคะ แพนว่าจะไปจอดที่ท่ามหาราช ก็เลย drop แม่แอนกับเด็กๆลงมาก่อน น้องกายอยู่ไหนครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ จุดที่เห็นอยู่ก็คือเขาจะให้ลงทะเบียน ไม่ว่าจะลงผ่านแอปไทยชนะ หรือว่าเซ็นชื่อก็ได้ เป็นไงบ้าง
ร้อน
ร้อนนะคะ เบบี้เกนเป็นไง ร้อนไหม ยิ้มหวานเบบี้เกนมาเที่ยววัดพระแก้วเหรอลูกนะ เข้ามาปุ๊บนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย สวยงามมากนะคะ แล้วเราก็จะเห็นป้ายที่เป็นจุดสักการะพระแก้วมรกตก็ไปตามทาง แต่ตอนนี้นะคะเราจะต้องรอพลพรรคของเราก่อนนะคะน้องเกรซต้องไปทางเข้ามาจากประตูตรงนู้น เนาะเดี๋ยวหาทางก่อนดีกว่าเดี๋ยวแม่แอนขอโทรหาพรรคพวกของเราก่อน เราอะอยู่ในร่มเลยเหรอ นั่งรถเข็นสบายเลยเหรอ ไม่ต้องเดินเลยนะ
คนอื่นเหนื่อยเลยอ่ะ
ใช่ไหม นี่
ปลาตัวนี้สวย
ตอนนี้นะคะ เราดูปลาหางนกยูงกันอยู่นี่ <laughs> มีกระจ้อยกระจิตนะ แล้วเด็กคนนี้ล่ะ เด็กคนนี้ล่ะ ฮะ มีความสุขไหม เฉยๆ ไม่ถาถามนะไม่ตอบ เออนี่นะคะ มียักษ์ด้วยแล้วดู มวลมหาประชาชนชาวไทยค่ะ ใส่แมสเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสักการะพระแก้วมรกตนะ จุดตรงนี้ค่ะทางเข้า
อะไรขึ้นคะมามา
ป๊าป๊าใส่กางเกงขาสั้นแบบ อย่างเงี้ยขาสั้นปกติที่ป๊าป๊าใส่อะประมาณนี้ ซึ่งวัดพระแก้วเข้าไม่ได้เลย เมื่อเช้าแม่ก็ทักแล้วทำไมไม่ใส่ขายาวป๊าบอกขาอย่างนี้ผู้ชายก็ใส่ได้เป็นไงล่ะ อดข้าวกลายเป็นเดี๋ยวป๊าป๊าไปรอที่ท่ามหาราชมาม้าอะไร
ปวดเข่า ใช่ไหมเบบี้เกนเบบี้เกนก็บอก
มาม้าต้องแบกเบบี้เกนอยู่คนเดียวเลย
ไม่เบบี้เกนใส่ขาสั้นทำไมเบบี้เกนเข้าได้
เด็กเด็กอันนี้เด็กนะอ่ะตอนนี้ทุกคนมาครบแล้วสวัสดีค่ะอีโออีเออากงอาม่า แล้วก็นี่ภูผาท่าลา ภูผาครับ สวัสดีครับ say hi และ say hi นิ่งกันหมดเลย เพิ่งตื่นเพิ่งตื่นโอเคไปจุดธูปไหว้พระกันค่ะ ตอนนี้คนโล่งๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเขาจะปิดเร็ว เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเสด็จนะคะ เขาจะต้องตรวจตราพื้นที่อีกอะค่ะ ก็จะได้แค่ครึ่งวันแค่นั้นเอง เป็นยังไงบ้างคะเกสวัดพระแก้วครั้งแรก
พูดเลยค่ะว่าคำเดียวเลยว่า ร้อน
เสียงดัง คือต้องบอกว่าปกติในพระอุโบสถเขาให้เข้านะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวจะมีพระราชพิธี เขาก็เลยไม่ได้ให้เข้าเบบี้เกนงงแงไม่ไหวแล้วไปไปดีกว่าไปดีกว่า ตอนนี้นะคะ เรากำลัง เดินเท้ากันไปที่ท่ามหาราชที่ที่ป๊าป๊าจอดรถ แล้วก็เราจองร้านอาหารไว้ที่นั่นด้วย จะเป็นร้านอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เผื่อใครไม่เห็นนะคะ พระแก้วมรกตองค์เป็นรูปแบบนี้สีเขียวมรกตนะคะ อันนี้ถ่ายจากร้านค้าข้างนอกค่ะ ที่ถ่ายร้านค้าข้างนอกไม่ใช่อะไรข้างในมองไม่เห็น <laughs> นะ รู้สึกยังไงคะ
ร้อนอีกค่ะ
รู้สึกชุ่มมากค่ะตอนนี้ <laughs> เสื้อเปียกแฉะเลย นะเดี๋ยวเราจะถึงแล้วค่ะ จุดหมายของเรา นั่นก็คือ ท่ามหาราชค่ะ ท่ามหาราชเนี่ยนะคะ ก็เป็น community mall เล็กๆนะคะ ที่แบบว่าให้คนมาเดินพอกรุบกริบนี่มีจักรยานด้วยนะ ตรงนี้เนี่ย เอ่อเขาเป็นเอ่อบริเวณที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแวบไปดูทันไหมเอ่ย ไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวทุกคนหิวข้าวแล้วอาจจะไปกินข้าวก่อนค่ะ
ไอ้ร้านทุเรียนเมื่อกี้ชื่อว่านะ ชื่อว่า
ชื่อว่าอะไร
Golden Pillow
อ๋อ อ๋อหมอน
ได้หมอนทอง
pillow แปลว่าหมอนนะคะ อันนี้เฉาก๊วยตาตั้มจะบอกว่าเฉาก๊วยอร่อยมากค่ะนะ แล้วก็มีขนมของกินของขายเยอะแยะเลย
มาค่ะเขาไม่ได้จ่ายนะคะ
อะไรนะ
เขาไม่ได้จ่ายนะคะ
ไม่จ่ายก็ถ่ายได้ไม่เป็นไร นะ ที่นี่เนี่ยค่ะ เรามาจอดรถคือถ้าใช้บริการก็สามารถสแตมป์ได้นะ นะคุ้ม
มาดูหมวกดิน่ารักเหรอ
อือหือของแบบเพียบเลยอ่าถึงแล้วค่ะ ร้านเสวยสาขาท่ามหาราชเดี๋ยวเราจะทานอาหารกันที่นี่แหละ
เปียกมาลอกมาแลกค่ะดู
นี่ดูดูเสื้อแม่
แม่แอนทำน้ำหกหรือเปล่า
อันนี้คือเปลี่ยน นี่คือเปลี่ยนหัวของจริงดูดิ
โอ้ตัวเหม็นนะไปไกลๆเลยตัวเหม็นไปไปไป เหม็นเหม็นเหม็น
เบบี้เกนเติมพลังก่อนนะคะ เพราะว่า
ร้อนร้อน
ร้อนหิวโหยมากเลยค่ะ เฮ้ทุกคนนะคะ แทบจะไม่พูดไม่จาใส่กัน แล้วก็ยังมีโต๊ะนู้นไกลๆอีกค่ะ ฮัลโหล อ่าตอนนี้ทุกคนกินอิ่มแล้วทำไมคนนี้หน้าตาดูขวางขวาง ร้อนเนาะ
ร้อน ร้อน
อร่อยไหมครับ
อร่อย
เกรซอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อ่าตอนนี้ก็ได้เวลาสลายโตแยกย้ายกันนะคะก็เป็นหนึ่งวันนะคะที่มาวัดพระแก้วแล้วก็มาท่ามหาราชนะคะใครอยากมาตามโปรแกรมเราก็เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีเพราะว่าร้อนมากร้อนมาก <laughs> โอเคนะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะ เอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย